เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาได้รับแจ้งว่าเรือคาเฟ่เรือโจรสลัดถูกคลื่นซัดอย่างหนักทำให้เกิดจมน้ำหลังได้รับแจ้งกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาได้ไปตรวจสอบที่บริเวณท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮพบว่าคลื่นลมแรงมากเรือท่องเที่ยวหลายลำได้วิ่งทำการช่วยเหลือพนักงานที่อยู่ในเรือโดยสามารถช่วยเหลือมาได้อย่างปลอดภัยนายโทนี่เวียดนามอายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นพนักงานร่มเตียงชายหาดเล่าว่าช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันนี้ได้สังเกตเห็นว่าเรือโป๊ะที่ออกแบบลักษณะเป็นเรือโจรสลัดได้ล่มกลางอ่าวพัทยาซึ่งทำให้ข้าวของที่อยู่บนเรือนั้นลอยมาติดที่ชายหาดตนเองจึงได้เก็บไว้บนฝั่งก่อนเพื่อรอให้เจ้าหน้าที่เรือหรือเจ้าของเรือมาติดต่อขอรับของดังกล่าวไปจากที่สังเกตเห็นว่าเรือนั้นค่อยๆเอียงลงแต่จากการสอบถามแล้วเบื้องต้นยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตส่วนเรื่องของการเกิดเหตุนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดจากสาเหตุใดสำหรับเรือคาเฟ่โจรสลัดกลางทะเลจะตกแต่งเรือเหมือนเรือโจรสลัดแบบในหนัง Pirates of the Caribbean โดยบนเรือนั้นมีทั้งอาหารเครื่องดื่มไว้ให้บริการแถมยังมีดนตรีสดบริการตกหมึกในคาเฟ่เรือโจรสลัดจะมีที่นั่งให้เลือกสองโซนมีสองชั้นสามารถมองวิวทะเลรอบเมืองพัทยาได้สามร้อยหกสิบองศา
สามสามกว่า
ประมาณบ่ายสามโมง
ครับ
ไม่ไม่มีเจ้าของอะไรมาเข้ามาติดต่อยัง
ยังครับผมแค่ติดต่อเจ้าของมาเอาขึ้นได้
ของคือมันลอยมาเกยตื้นพี่อะไรเก็บมาไว้รวมไว้ให้
ครับ เก็บเก็บไว้ลุมให้แล้วก็เอามาขึ้นได้
คือพวกพวกเศษเบาะที่วางอยู่บนชายหาดนี่ยืนยันแล้วเป็นเป็นของเรือที่จมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยเรือดังกล่าวนี่จะจอดอยู่อย่างนี้ประจำใช่ไหมพี่
จอดประจำครับ
แล้วเบื้องต้นพี่ทราบไหมครับว่ามีคนเจ็บไหมบนเรือ
ไม่มีครับ
ไม่มีคนเจ็บใช่ไหมครับ
น่าจะไม่มี